ประเทศอิหร่านหรือเปอร์เซีย มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า สาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน เป็นที่ตั้งของอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และมีความสำคัญอย่างมากในเชิงภูมิศาสตร์ ด้วยลักษณะทางภูมิศาสตร์ของประเทศอิหร่านที่ตั้งอยู่ใกล้เส้นทางการเดินเรือที่สำคัญ อีกทั้งยังอยู่ตรงกึ่งกลางระหว่างทวีปเอเชียตะวันตกและเอเชียตะวันออก ทำให้เป็นประเทศเดียวที่สามารถเป็นสะพานแผ่นดินจากอ่าวเปอร์เซียสู่ประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียกลางที่ไม่มีพรมแดนติดทะเล ทำให้ประเทศอิหร่านมีความสำคัญทางด้านการค้ามานับแต่โบราณ เนื่องจากเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนเส้นทางสายไหม และมีฐานะเป็นเมืองท่าที่สำคัญ ซึ่งการเป็นจุดแลกเปลี่ยนสินค้าที่สำคัญของโลกมาแต่โบราณนี้เอง ที่หล่อหลอมให้ประเทศอิหร่านมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แตกต่างจากชาติอื่นๆ ทั้งในเชิงประวัติศาสตร์ ศาสนา และวัฒนธรรม ประเทศอิหร่านเป็นประเทศที่มีระบบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาอย่างยาวนานนับแต่อดีต จนมาถึงจุดสิ้นสุดในสมัยของพระเจ้ามูฮัมหมัดเรซา ปาลาวี กษัตริย์องค์สุดท้าย นับได้รวมกว่า สองพันห้าร้อย ปี ภูมิศาสตร์ ลักษณะภูมิประเทศมากกว่าร้อยละ เก้าสิบห้า เป็นที่สูงในลักษณะของเทือกเขาสูง และที่ราบสูง อิหร่านมีสองเทือกเขาที่สำคัญคือ เทือกเขาเอลบู และเทือกเขาแซกรอส ในทางด้านเศรษฐกิจ อิหร่านมีปริมาณแก๊สธรรมชาติสำรองมากเป็นอันดับสองของโลก และมีปริมาณน้ำมันสำรองมากเป็นอันดับสามของโลก เป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ที่สุดอันดับสองของโอเปก และมีศักยภาพจะกลายมาเป็นมหาอำนาจด้านพลังงานของโลก อิหร่านเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติและศาสนา แต่ทั้งหมดนั้นได้หลอมรวมกันอยู่ภายใต้กรอบของวัฒนธรรมเปอร์เซีย ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศนั้นใช้ภาษาเปอร์เซียเป็นภาษาราชการ ส่วนภาษาถิ่นอื่นๆนั้น ภาษาอาเซอร์ไบจานเป็นภาษาที่ใช้กันอย่างแพร่หลายมากที่สุด ศาสนาในประเทศอิหร่าน ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศนับถือศาสนาอิสลามนิกายชีอะห์ร้อยละ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า ถือเป็นศาสนาประจำชาติ ที่เหลือนับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนนี และลัทธิซูฟีอีกร้อยละ ห้าถึงสิบ และศาสนาที่ไม่ใช่ศาสนาอิสลาม ได้แก่ ศาสนาบาไฮ ศาสนามันดา ศาสนายาซาน ศาสนาไซโรอัสเตอร์ ศาสนายูดาห์ และศาสนาคริสต์ รวมกันมีร้อยละ ศูนย์จุดหก
สาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน เป็นรัฐเดี่ยว ระบบประธานาธิบดีลัทธิโคมัยนี ซึ่งรัฐเดี่ยวนี้รัฐบาลกลางอาจจัดตั้งหรือยุบหน่วยงานบริหารระดับย่อยของรัฐ และอำนาจของหน่วยงานเหล่านี้อาจถูกขยายเพิ่มเติมหรือย่อลงได้ แม้อำนาจทางการเมืองในรัฐเดี่ยวอาจมีการมอบหมายให้ทำการแทนผ่านการมอบอำนาจปกครองสู่รัฐบาลท้องถิ่นโดยบทกฎหมาย หากรัฐบาลกลางยังอยู่ในระดับสูงสุด ซึ่งอาจยกเลิกนิติกรรมของรัฐบาลที่ได้รับมอบอำนาจหรือตัดทอนอำนาจของรัฐบาลท้องถิ่นก็ได้ การปกครองในรูปแบบสาธารณรัฐอิสลามของอิหร่านนั้น เป็นการปกครองแบบในรูปแบบกึ่งสาธารณรัฐกึ่งเทวาธิปไตย รัฐธรรมนูญฉบับปฏิวัติที่ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และมีการแก้ไขเพิ่มเติมในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ได้มีการวางแนวทางในการปกครองประเทศ และแนวทางทางสังคมเพื่อให้เป็นตามหลักการทางศาสนาอิสลาม และหลักประชาธิปไตยอย่างชัดเจน และเพื่อรักษาดุลยภาพแห่งการเป็นสาธารณรัฐอิสลามตามเจตนารมณ์ของการปฏิวัติ ลักษณะโครงสร้างอำนาจทางการเมืองภายใต้รัฐธรรมนูญของอิหร่าน เป็นโครงสร้างทางการเมืองที่ซับซ้อน แบ่งออกเป็นสถาบันที่มาจากการเลือกตั้ง และสถาบันที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง สถาบันที่มาจากการเลือกตั้งคือประชาชน ผู้มีสิทธิเลือกตั้งจะสามารถเลือกประธานาธิบดี รัฐสภา และสมัชชาผู้เชี่ยวชาญได้โดยตรง ซึ่งประธานาธิบดีและสภามีสิทธิที่จะแต่งตั้งหรืออนุมัติคณะรัฐมนตรีได้ สถาบันที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งคือ ประมุขสูงสุดที่ถูกแต่งตั้งขึ้นโดยสมัชชาผู้เชี่ยวชาญ ประมุขสูงสุดนั้นจะมีสิทธิแต่งตั้งหรืออนุมัติกองทัพประธานสูงสุด สภาเฉพาะกาล และรวมไปถึงสภาผู้พิทักษ์ ซึ่งจะมีรัฐสภาและประธานศาลสูงสุดมีสิทธิเข้าร่วมแต่งตั้งสภาผู้พิทักษ์ด้วย และสภาผู้พิทักษ์นั้นจะมีหน้าที่การตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงสมัครเลือกตั้ง ผู้นำสูงสุดของอิหร่านคนปัจจุบันคือ อาลี คอเมเนอี เกิดเมื่อ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นผู้นำสูงสุดทั้งฝ่ายศาสนจักรและอาณาจักร ประธานาธิบดี เป็นตำแหน่งที่ได้รับเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนทุกๆ สี่ ปี และจะได้รับเลือกตั้งได้โดยไม่เกิน สอง สมัย ทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายบริหาร ถึงแม้ประธานาธิบดีจะได้รับเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนก็ตาม แต่อาจถูกถอดถอนจากตำแหน่งโดยประมุขสูงสุดได้
ระบอบการปกครอง อิหร่านมีระบบการปกครองที่ซับซ้อนและไม่เหมือนใคร เป็นการผสมระบอบเทวาธิปไตยของศาสนาอิสลามเข้ากับประชาธิปไตย มีเครือข่ายสถาบันผู้นำสูงสุดเป็นผู้ควบคุมควบคู่ไปกับประธานาธิบดี และระบบรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชน รูปแบบการปกครอง รัฐสภามีสมาชิกรัฐสภา สองร้อยเก้าสิบ คน มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชน และมีอำนาจในการเสนอกฎหมายและปฏิเสธการเสนองบประมาณประจำปี รวมถึงสามารถเรียกรัฐมนตรีและประธานาธิบดีมากล่าวโทษและถอดถอนได้ สภาผู้พิทักษ์เป็นสถาบันที่ทรงอำนาจที่สุดในอิหร่าน มีหน้าที่และอำนาจในการพิจารณาเห็นชอบ หรือคัดค้านกฎหมายที่รัฐสภาผ่านมติมา สมาชิกที่ได้รับการเลือกจะทำหน้าที่สมัยละ หก ปี โดยการเลือกตั้งในแต่ละครั้งเป็นสำหรับสมาชิกบางส่วน ทำให้สมาชิกครึ่งหนึ่งของสภาถูกเปลี่ยนใหม่ทุก สาม ปี สมัชชาผู้เชี่ยวชาญมีสมาชิก แปดสิบแปด คน ประกอบไปด้วยนักวิชาการด้านศาสนาอิสลาม และผู้นำศาสนา เป็นผู้เลือกผู้นำสูงสุดและคอยจับตามองการบริหารประเทศของเขา และก็มีอำนาจที่จะปลดผู้นำสูงสุดด้วย หัวหน้าคณะตุลาการได้รับการแต่งตั้งและต้องรายงานต่อผู้นำสูงสุด ผู้ครองตำแหน่งนี้ต้องดูแลศาลและผู้พิพากษาให้บังคับใช้กฎหมายอิสลาม นอกจากนี้ หัวหน้าคณะตุลาการยังทำงานร่วมกับกองกำลังด้านความมั่นคงและข่าวกรองในการปราบปรามผู้เห็นต่าง กองทัพ กองทัพอิหร่านประกอบไปด้วยกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่าน กองทัพทั่วไปตอนแรก กองกำลังพิทักษ์และการปฏิวัติอิหร่านถูกตั้งขึ้นมาเพื่อปกป้องกฎระเบียบอิสลาม และเพื่อคัดค้านอำนาจกองทัพทั่วไป แต่ในเวลาต่อมากลายเป็นหน่วยงานอันทรงอิทธิพลทั้งทางการเมืองและทางเศรษฐกิจ คณะรัฐมนตรี หรือสภารัฐมนตรี มาจากการเลือกตั้งของประธานาธิบดี ซึ่งต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภา คณะรัฐมนตรีนี้บริหารโดยประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดี การเลือกตั้ง ประเทศอิหร่านเป็นกระบวนการทางการเมืองที่จัดขึ้นเพื่อเลือกผู้นำสำคัญของประเทศอิหร่าน ระบอบการเลือกตั้งในอิหร่าน เป็นรูปแบบการเลือกตั้งระบบแบ่งเขต โดยประชาชนเลือกตั้งสมาชิกสภาแบ่งเป็นอำเภอและภูมิภาค ตำแหน่งที่ได้รับการเลือกตั้งสูงสุดในอิหร่านคือประธานาธิบดี ซึ่งได้รับการเลือกตั้งโดยประชาชนผ่านการโหวตจากประชาชนโดยตรง การเลือกตั้งประธานาธิบดีแห่งอิหร่าน ได้รับการเลือกจากประชาชนผ่านการเลือกตั้งโดยตรง ซึ่งจะจัดขึ้นทุก สี่ ปี หากไม่มีผู้สมัครคนใดได้รับคะแนนเสียงมากสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การเลือกตั้งแบบไหลบ่าจะจัดขึ้นระหว่างผู้สมัครสองคนอันดับแรก การเลือกตั้งรัฐสภา รัฐสภาอิหร่านหรือที่รู้จักกันในชื่อสภาที่ปรึกษาอิสลาม ประกอบด้วยสมาชิก สองร้อยเก้าสิบ คน ซึ่งได้รับเลือกจากสาธารณชน ผ่านการเลือกตั้งโดยตรง การเลือกตั้งรัฐสภาจะมีทุกๆ สี่ ปี เช่นเดียวกับการเลือกตั้งประธานาธิบดี ผู้สมัครชิงตำแหน่งรัฐสภาจะต้องได้รับการอนุมัติจากสภาผู้พิทักษ์